ครก.112 นัดยื่นรายชื่อประชาชนที่รวบรวมได้เกือบ 30,000 รายชื่อต่อรัฐสภาในวันอังคารนี้นะครับเพื่อให้แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่คุกคามและริดรอนสิทธิและเสรีภาพของประชาชนครับ คณะรณรงค์แก้ไขมาตรา 112 หรือครก.112 แถลงสรุปการรณรงค์ 112 วัน โดยระบุว่านับแต่วันที่ 15 มกราคมครก.112 ได้รณรงค์อภิปรายปัญหาของกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือกฎหมายหมิ่นทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด จนกระทั่งมีผู้ลงชื่อแก้ไขกฎหมายหมิ่นทั้งสิ้นจำนวนกว่า 38,000 คนแต่มีแบบฟอร์มที่เสียกว่า 10,000 คนจึงมีรายชื่อที่พร้อมส่งสภาจำนวนกว่า 27,000 คนครับ โดยครก.112 อาจจะยื่นร่างกฎหมายพร้อมกับรายชื่อประชาชนให้กับรัฐสภาในวันอังคารที่ 29 พฤษภาคมนี้เวลา 9 นาฬิกาโดยนัดรวมตัวที่หมุดคณะราษฎรที่ลานพระบรมรูปทรงม้าครก.112 แถลงอีกว่าระหว่างวิกฤตการเมืองที่ผ่านมานับแต่การรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ได้มีผู้ถูกดำเนินคดีด้วยกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นจำนวนมากจากการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองโดยการตีความกฎหมายบนอุดมการณ์ที่ผิดหลักการประชาธิปไตยและตีความการกระทำผิดอย่างกว้างจนแม้แต่การแปลหนังสือก็กลายเป็นการกระทำผิด การดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่รัฐในระดับต่างๆปรากฏว่าผู้ถูกกล่าวหาและนักโทษคดีการเมือง 112 ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพอย่างต่อเนื่อง เช่นไม่ได้รับการสืบพยานอย่างเพียงพอไม่ได้รับสิทธิในการปล่อยตัวชั่วคราวไต่สวนคดีโดยปิดลับ การกระทำต่อผู้ถูกกล่าวหาและนักโทษการเมืองคดี 112 สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้รักความเป็นธรรมและผู้ที่เรียกร้องต้องการประชาธิปไตยจำนวนมาก มีผู้เรียกร้องให้มีการยุติการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยกฎหมายอาญามาตรา 112 มาอย่างต่อเนื่องนับแต่ปี 2553 แถลงการระบุอีกนะครับว่าหลังจากได้รัฐบาลจากการเลือกตั้งทำให้ประชาชนคาดหวังว่าเหตุการณ์ทางการเมืองจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแต่เหตุการณ์ก็กลับไม่เป็นไปดังหวังกรณีการตัดสินจำคุกนายอัมพลตั้งนพกุลหรืออากง 20 ปีอย่างไม่เป็นธรรมสร้างความรู้สึกสิ้นหวังให้กับประชาชนจำนวนมากครก.112 จึงเกิดขึ้นแต่หลังจากครบการรณรงค์ 112 วันไปเพียง 3 วันนายอัมพลก็มาเสียชีวิตในเรือนจำด้วยอาการป่วยครก.112 ยืนยันว่าจะยังไม่สลายตัวแต่จะติดตามและต่อสู้จนกว่าปัญหาอันเนื่องมาจากมาตรา 112 และกรณีที่เกี่ยวข้องจะได้รับการแก้ไขและเปลี่ยนแปลงครับ
นอกจากผู้ต้องขังคดี 112 จะรู้สึกย่ำแย่แล้วนะคะ จากการถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมแล้ว คนในครอบครัวก็รู้สึกไม่แตกต่างกันค่ะ เราจะไปติดตามเสียงสะท้อนจากภรรยาของอากง ภรรยานายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์และภรรยานายสมยศพฤกษาเกษมสุข จากรายงานของคุณบุษกรแก้วดอนรีค่ะ
ว่าการโบกมือในวันที่3 พฤษภานั่นคือการโบกมือครั้งสุดท้ายของเขา ดิฉันไม่คิดมาก่อนเลย ว่าเราจะจากกันตรงนั้น แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย วันนี้ดิฉันอยากจะบอกกับสังคมว่าที่ไหนก็แล้วแต่มองเห็นว่าเขายังเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา
เราอยากจะอธิบายว่าเราไม่ใช่เหยื่อ เพราะว่าเหยื่อเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ถูกกระทำโดยไม่สามารถต่อสู้ได้ ณ วันนี้เนี่ยเราจะขอต่อสู้นะคะ เพื่อความถูกต้องและความบริสุทธิ์ของคุณสมยศ
ผมก็ได้แต่บอกเขาว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องหวั่นวิตก ถ้าตกใจจะเป็น โรคหัวใจ ไม่ต้องขี้แย ผมให้กำลังใจครับพ่อจะสู้เองเพราะพ่อเคยสู้มามากแล้ว
เสียงเหล่านี้สะท้อนถึงความเจ็บปวดที่สามีและลูกชายของพวกเขาต้องถูกจับกุมในคดีที่ไม่มีใครจะสามารถช่วยเหลือได้ นั่นคือคดีหมิ่นสถาบันตามกฎหมายอาญามาตรา 112 คดีที่ทั้งหมดตกเป็นผู้ถูกกล่าวหา เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง จนศาลไม่สามารถปล่อยตัวชั่วคราวได้ ทำให้ผู้ต้องหาทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาหาหลักฐานในการต่อสู้คดี รวมไปถึงสภาพและการดูแลผู้ต้องหาทุกคนภายในเรือนจำยิ่งสร้างความเจ็บปวดมากขึ้น ดังนั้นภายในงานบันทึก 112 วัน แก้ไขมาตรา 112 จึงได้นำคนในครอบครัวของผู้ที่ถูกคุมขังเหล่านี้ มาพูดในสิ่งที่พวกเขาได้รับจากมาตรา 112 นางรถมาลินตั้งนพกุล ภรรยาอากง ได้บอกเล่าถึงวินาทีที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของอากง ภายในโรงพยาบาลของเรือนจำว่า ไม่คิดว่าอากงจะจากไปเร็วอย่างนี้ ซึ่งสิ่งที่ได้รับทราบก็คือ การดูแลรักษาภายในเรือนจำไม่มีประสิทธิภาพ และไม่ได้รับการใส่ใจที่เพียงพอ ทั้งที่อากงเป็นโรคมะเร็งที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งตัวเองก็อยากให้คดีอากงเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้อง และถึงแม้ว่าพวกเขาจะถูกตัดสินคดีไปแล้ว แต่ก็อยากให้ปฏิบัติกับพวกเขาเหล่านั้นเท่ากับมนุษย์ทุกคน
นั้นดิฉันอยากจะ พูดความในใจบ้าง เพื่อที่จะบอกกับสังคมว่าการที่จะทำอะไรกับนักโทษที่อยู่ในเรือนจำขอให้เห็น หัวอกของครอบครัวเขาบ้าง เพราะว่า ครอบครัวเนี่ยก็มีความทุกข์ไม่ผิดกับนักโทษ ที่อยู่ในเรือนจำ แล้วก็ยังมีลูกหลานยังมีใครๆที่เขาเป็นห่วงนักโทษก็เป็นห่วงและลูกหลานก็เป็นห่วงผู้ที่ได้รับโทษ แต่ดิฉันก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับครอบครัวดิฉันเร็วได้ขนาดนี้
นางปราณีด่านวัฒนานุสรณ์ภรรยาของนายสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์บอกว่าสภาพภายในเรือนจำนั้นแออัดมากทำให้สุขลักษณะอนามัยไม่มีความสะอาดรวมไปถึงทำให้ผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วมีอาการเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแพทย์และเครื่องมือมีไม่เพียงพอซึ่งในขณะนี้นายสุรชัยก็มีโรคประจำตัวที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดจึงมีความรู้สึกกังวลในเรื่องนี้เป็นพิเศษ นอกจากการดูแลรักษาภายในเรือนจำและการปฏิบัติต่อหลักความเป็นมนุษย์ของผู้ต้องขังมาตรา 112 ที่ทำให้ครอบครัวสะเทือนใจแล้วยังรวมไปถึงการที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะเกรงว่าจะหลบหนีเนื่องจากมีอัตราโทษสูงทั้งที่ในคดีอื่นที่มีอัตราโทษที่สูงกว่านี้ยังให้ประกันตัวออกมาได้ นางสุกัญญาพฤกษาเกษมสุขภรรยาของนายสมยศพฤกษาเกษมสุขเล่าความรู้สึกว่าการที่ศาลไม่ให้สิทธิการประกันตัวถือเป็นการขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเนื่องจากไม่มีการปล่อยให้ออกมาหาหลักฐานในการต่อสู้คดี ซึ่งการขอประกันตัวแต่ละครั้งศาลก็มักจะให้เหตุผลว่ากลัวจะหลบหนีในเรื่องนี้อยากจะบอกว่านายสมยศรู้ตัวมาตั้งนานแล้วว่าอาจจะต้องถูกจับกุมดังนั้นหากจะหลบหนีจริงก็คงหลบหนีไปตั้งนานแล้ว
หลังจากจับตัวเราเนี่ย เราได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวด้วยหลักฐานต่างๆนานานะคะ ก็ไม่ได้รับการพิจารณาให้ประกันตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าตรงนี้เนี่ยขัดกับหลักสิทธิมนุษยชน นอกจากหลักสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนควรได้รับแล้วเนี่ยนะคะ หลักพื้นฐานมโนสำนึกของทุกคนในที่นี้เนี่ยมีหรือเปล่าก็คือหลักมนุษยธรรม ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นพื้นฐานเลยคุณปฏิบัติตัวกับคนที่ยังแค่เป็นจำเลยหรือผู้ต้องหาเท่านั้นเนี่ยในลักษณะแบบนี้เนี่ย ดิฉันคิดว่ามันละเมิดหลักการพื้นฐานคือมนุษยธรรมไปแล้วนะคะ
ด้านบิดาของนายสุริยันกกเปือยเปิดใจว่าการบอกให้ลูกชายรับสารภาพมาจากการที่อัยการได้พูดกับตัวเองว่าถ้ารับสารภาพลูกชายก็จะได้ลดโทษกึ่งหนึ่งและหากจะรับสารภาพก็จะมีการตัดสินคดีเลยซึ่งเมื่อได้ฟังอย่างนั้นก็ทำให้เข้าใจว่าหากต่อสู้คดีต่อไปก็ไม่มีวันที่จะชนะ
คุยกับอัยการอัยการบอก จะรับสารภาพไหมถ้ารับสารภาพ จะตัดสินวันนี้เลยก็ได้ถ้ารับอีก1 ชั่วโมงตัดสินเลยผมก็ให้รับอัยการว่าถึงหมีจะพูดหรือไม่ได้พูด ผมก็จะให้รับเพราะผมก็ไม่อยากยุ่งยากกับคดีแบบนี้ถ้ายิงคนตายผมไม่กลัวหรอกนี่คดีแบบนี้ผมไม่เคยเจอ
ไม่เพียงผู้ต้องหาในคดี 112 จะต้องทุกข์ทรมานจากการถูกตัดสินอย่างไม่เป็นธรรม แต่คนในครอบครัวของพวกเขาก็ได้รับความทรมานไม่แพ้กัน ถือเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นในสังคมประชาธิปไตย ธนวัฒน์ บุราครถ่ายภาพ บุษกรแก้วดอนรี รายงาน